ออนไลน์เท่าไหร่ดี
ที่ร้านเสนอไหม
เสนอไหมคะคันนี้ Yaris Cross
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าไม่เสนอราคาขออนุญาตตั้งราคาไว้ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
ห้าแสนเจ็ดหมื่น
ห้าแสนเจ็ดหมื่น รับได้ให้ราคามาก่อนได้เลย
ลูกค้ารับไหมราคานี้
คุณลูกค้าใช้งานมาน้อยนะคะ สามหมื่นเก้าร้อย กว่ากิโล
ใช่แล้วค่ะ
แต่รถสีส้มรถปียี่สิบสี่จบปียี่สิบสี่ซื้อได้อยู่แล้วเปิดเลย
ลูกค้าชมรถก่อนไหม
สวัสดีค่ะออนไลน์ยืนยันราคาก่อนได้
เปิดก่อนมิสิก่อนเลยค่ะลูกค้า
ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทขายแล้วค่ะราคานี้ที่ลูกค้าออนไลน์มากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ขายแล้วนะ ขายแล้วนะสู้ราคาก่อนได้เลย สองพัน บาท สี่พัน บาทราคาเปลี่ยนหน้าลานประมูลค่ะ ห้าเจ็ดสี่ ราคาตอนนี้มากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะ หกพัน ออนไลน์ค่ะ ห้าเจ็ดหก ออนไลน์สู้ต่อ แปดพัน
เปลี่ยนค่ะ
หน้าลานประมูลค่ะ ห้าเจ็ดแปดแปดศูนย์ลูกค้าหน้าลานประมูล ห้าแสนแปดหมื่น บาทลูกค้าตอนนี้ค่ะ
อะไร
สองพันสี่พัน
เปลี่ยนค่ะ
หน้าลานประมูลค่ะ ห้าแปดสี่แปดหก หน้าลานประมูลเลย ห้าแสนแปดหมื่นหกพันแปดแปด ราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะ ห้าแปดแปด ราคาตอนนี้เก้าศูนย์ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ
อะไร
ห้าแสนเก้าหมื่น บาทมากกว่านี้ไหมคะสองพัน
อะไร
ออนไลน์ค่ะ ห้าเก้าสอง ราคาตอนนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน มากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน สี่พัน ออนไลน์ไหมคะ หกพัน ไปต่อได้ค่ะ ห้าเก้าหก ลูกค้าออนไลน์มากกว่านี้สู้ต่อตามได้นะคะ ห้าเก้าหกเก้าแปด หกแสนเลยค่ะ หกแสนเลยมาแล้วขอบคุณค่ะ หกแสนบาทลูกค้าออนไลน์มากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะ หกแสนบาทลูกค้าออนไลน์สองพัน
อะไร
ไปต่อค่ะ หกแสนสองพัน สี่พัน ออนไลน์ค่ะ หกแสนสี่พัน ราคาตอนนี้มากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะ หกแสนสี่พันบาทลูกค้าออนไลน์ หกแสนสี่พันบาท หกพัน
อะไร
ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ หกแสนหกพัน แปดพัน หนึ่งหมื่น ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ หกแสนหนึ่งหมื่นบาทมากกว่านี้สู้ต่อตามได้นะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ราคาตอนนี้มากกว่านี้สี่พันออนไลน์ค่ะ
อะไร
หกหนึ่งสี่ ราคาตอนนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน มากกว่านี้สู้ต่อตามได้ หกพัน แปดพัน ราคาสู้ค่ะ หกหนึ่งแปดสองศูนย์ มาแล้วขอบคุณค่ะ หกแสนสองหมื่นบาทลูกค้าออนไลน์ค่ะ หกแสนสองหมื่นบาท หกแสนสองหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองพัน ไปต่อได้ค่ะ หกสองสองสองสี่ ราคาเปลี่ยนมากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะ หกแสนสองหมื่นสี่พัน หกแสนสองหมื่นสี่พัน นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
หกแสนสองหมื่นสี่พัน นับสอง
นับสอง
มากกว่านี้ไหมคะ ถ้าไม่มากกว่านี้สู้ต่อตามได้หกพัน
อะไร
ราคาเปลี่ยนค่ะ แปดพัน สามสิบ มาแล้วขอบคุณค่ะ หกแสนสองหมื่นบาทลูกค้าออนไลน์ หกแสนสองหมื่นบาท หกแสนสองหมื่นสองพัน ราคาเปลี่ยน หกแสนสองหมื่นสองพัน สี่พัน ออนไลน์ค่ะ หกสามสี่ หกสามหก มาแล้วขอบคุณค่ะ หกสามหก ราคาตอนนี้มากกว่านี้สู้ต่อตามได้ หกสามแปด สี่ศูนย์ เลยไหม สี่ศูนย์ เลยไหม สี่สอง ไปเลยค่ะ หกสี่สอง ราคาตอนนี้ สี่สี่ ออนไลน์ค่ะ หกสี่สี่ ราคาตอนนี้ หกพัน ลูกค้าออนไลน์มากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะ หกสี่แปด ห้าหมื่น มาแล้วขอบคุณค่ะ หกแสนห้าหมื่นบาท สองพัน ราคาเปลี่ยนค่ะ สี่พัน ราคาสู้ค่ะ หกห้าสี่ ราคาตอนนี้หกพันไปต่อได้ค่ะ
อะไร
หกห้าหก หกห้าแปด มากกว่านี้สู้ต่อตามได้ หกศูนย์ มาแล้วขอบคุณค่ะ หกแสนหกหมื่นบาท สองพัน ราคาเปลี่ยน สี่พัน ออนไลน์ค่ะ หกหกสี่ หกหกหก มาแล้วขอบคุณค่ะ มากกว่านี้สู้ต่อไปต่อ แปดพัน เจ็ดหมื่น ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นบาท สองพัน ราคาสู้ค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน มากกว่านี้สู้ต่อตามราคามาก่อนได้เลยค่ะ สี่พัน ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ หกเจ็ดสี่ ราคาตอนนี้ค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน มากกว่านี้สู้ต่อตามได้ค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นับสอง
นับสอง
มากกว่านี้ไหมคะ ถ้าได้มากกว่านี้สู้ต่อตามอิสมัยเรียนเชิญก่อนได้ค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเป็นราคาตอนนี้ที่ลูกค้าออนไลน์ค่ะหกพัน
เปลี่ยนค่ะ
หน้าลานประมูลค่ะ หกเจ็ดหก ราคาตอนนี้ค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน หกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน นับหนึ่งหกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน
นับหนึ่ง
นับสองออนไลน์ขาสู้ต่อกฎหมายอิสมัยเรียนเชิญก่อนได้
นับสอง
แปดพัน ออนไลน์ แปดสิบ เลยไหมคะ
เปลี่ยนค่ะ
แปดสิบ หน้าลานประมูลค่ะ หกแสนแปดหมื่นบาท หกแสนแปดหมื่นบาท นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
หกแสนแปดหมื่นบาท นับสองออนไลน์จ๋าสู้ต่อกฎใหม่ค่ะ
นับสอง
บิดมาอีกสักหนึ่งไม้เรียนเชิญก่อนได้ สองพัน ค่ะ หกแปดสองนะคะตอนนี้นะที่ออนไลน์นะคะหกแปดสองลูกค้าออนไลน์ค่ะหกแสนแปดหมื่นสองพัน หกแสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนแปดหมื่นสองพันนับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
หน้าลานสู้ไหมคะถ้าได้สู้ถ้าสู้อีกสมัยเรียนเชิญก่อนได้นะคะหกแสนแปดหมื่นสองพันบาทเป็นราคาตอนนี้ที่ออนไลน์ค่ะป้ายหมายเลขสามศูนย์สี่แปดศูนย์ในราคาหกแสนแปดหมื่นสองพันบาทลูกค้าออนไลน์ค่ะ นับ สามขายค่ะ
ตัวขายนะคะหกแสนแปดหมื่นสองพันบาทออยนะคะปั๊มเลขสามศูนย์สี่แปดศูนย์ค่ะสามศูนย์สี่แปดศูนย์นะประมาณหกแสนแปดหมื่นสองพันบาทออยได้ไปขอบคุณค่ะ